และเดี๋ยวดร.มัลลิกานะจะมาจับยามสามตาวันคือเมื่อคืนนี่โอ้ยตายแล้ววันก่อนเจ้าป่าเจ้าเขาเข้าฝันใช่ไหมโอ้อีกวันก่อนนู้นก็มีนะคะเจ้าที่เจ้าทางมาเข้าฝันวันนี้เมื่อคืนหลับหืมโอ้โหมีเจ้าที่มาเข้าฝันอีกแล้ว เจ้าที่มาเข้าฝันอีกแล้วและเจ้าที่บอกไม่บอกหวยเหรอเอ้ยเจ้าที่ยังไม่ได้บอกหวยหวยเอาไว้ก่อนแต่เจ้าที่บอกว่าบอกมาบอกว่าอะไรบอกว่าไอ้เรื่องบ้านเมืองจะไปทิศทางไหนเนี่ยให้ดูสัญญาณจากอะไรอะ ว่าดร.มัลลิกาพูดจบเนี่ยหุ้นตกอีกแล้วแหละ ไม่แน่นะดร.มัลลิกาพูดคืนนี้จบมันมีสองอย่างหุ้นไม่ตกหุ้นก็ขึ้นน่ะเออไม่หุ้นตกหุ้นก็เขียวตั้งกระดานน่ะ โอเคนะไม่ใช่ผู้ว่าแบงค์ชาติแต่สามารถที่จะทำให้หุ้นเขียวเขียวทั้งกระดานได้อะ โอเคนะไม่ใช่รัฐมนตรีการคลังแต่ว่าหุ้นจะเขียวหุ้นจะเขียวหรือหุ้นจะแดงเดี๋ยวค่อยฟัง โอเคนะทุกคนเอาละนะคะคุณกำลังเข้าสู่โหมดรายการ Variety Talk Show ของดร.มัลลิกาสวัสดีทุกๆคนค่ะและที่นี่ก็คือ Variety Talk Show นะคะดิฉันชื่อดร.มัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขนะคะดร.มัลลิกานะคะเป็น first name นะคะ and middle name ของดิฉันคือบุญมีตระกูลนะคะส่วน last name ของดิฉันก็คือมหาสุขมหาสุขเป็นสกุลรุนช่องนะคะส่วนบุญมีตระกูลเป็นนามสกุลพ่อนะคะแน่นอนคนเราเกิดมามันไม่ได้เกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่เพราะฉะนั้นนะคะเราเกิดมาจากใครจากใครแล้วก็ต้องมี middle name นะคะนามสกุลบุญมีตระกูลเป็นตระกูลมาจากพะเยาซิตี้นะคะแต่ขณะเดียวกันมัลลิกานั้นเป็นชื่อของตัวเองนะคะส่วนด็อกเตอร์เอาไว้ตั้งหน้าอันนั้นไม่ได้ไปซื้อปริญญาที่ไหนมานะคะจบปริญญานะคะดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตนะคะจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเออไม่ใช่ไม่ใช่จากจุฬาลงกรณ์นะคะขอโทษทีนะคะจากมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะเอ่อกรณีที่จุฬาลงกรณ์นั้นคือพอดีดิฉันไปสอบไม่ทันแล้วก็ไม่ทันที่จะไปลอกข้อสอบใครก็เลยไม่ได้ไปสอบนะคะโอเคค่ะ จบไปนะคะค่ะ เออโอเคค่ะทุกคนอ้าวมาค่ะเราพร้อมแล้วนะคะตอนนี้เก้าเก้าสี่เรื่องแรกที่เราจะเล่านะคะเรื่องแรกที่เราจะเล่าคือเป็นเรื่องที่นะคะเอ่อเขาก็เล่ากันไปหมดแล้วแต่เขาอยากจะฟังจากดร.มัลลิกาอ่ะเอ่อเรื่องที่สองเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะเล่าเรื่องอะไรนะคะเอ่อมีใครมีใครที่จะหินให้ดิฉันหน่อยเหนื่อยหน่อยนึงไหมอ่ะอยากฟังเรื่องอะไรหินมาหน่อยได้ไหมใครอยากฟังเรื่องประเด็นอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะอยากฟังเรื่องประเด็นอะไรสองสามสี่ห้าเดี๋ยวขอดูพาดหัวข่าวนิดนึงนะว่าเขาเล่นข่าวอะไรกันบ้างนะเออพาดหัวข่าวนิดนึง อ่ะมาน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 ะทุกคนเอา อยากฟังเรื่องอะไรเอาเรื่องแรกมาเรื่องแรกมายามบุญมากาไก่กลายเป็นหงส์ยามบุญหลงหงส์ก็เป็นกาหน้าฉงนยามบุญมานั้นหมูหมากลายเป็นคนยามบุญหล่นคนเป็นทนายกลายเป็นอะไร <laughs> แซวหน่อยได้ไหมเนี่ย ยามบุญหล่นคนเป็นทนายกลายเป็นหมอดูไปแล้วตอนเนี้ย <laughs> เออทนายอ่ะทนายที่เก่งที่สุดในประเทศไทยอ่ะท่านกลายเป็นหมอดูไปแล้วตอนเนี้ยเออ โอ้พรุ่งนี้มีคนบอกว่าให้โทรหาท่านทนายหน่อยซิทนายใหญ่ของเราอ่ะให้โทรหาหน่อยซิฉันก็ไม่กล้าโทรทำไมล่ะกลัวแกจับยามสามตา จับยามสามตาว่าจับยามสามตา บอกว่าบอกว่าเศรษฐารอด พอดีนับถือหมอคนละคนกันไงเออ ไอเราก็ไปดูหมออีกที่หนึ่งไงจากนั้นปุ๊บอาจารย์แกก็ไปทรงหมออีกที่หนึ่งไงทีนี้พอเราอยู่คนละหมอกันนะ <laughs> มันก็เลยความคิดเห็นเราไม่ตรงกันเลยทีเนี้ยโอ้ปวดหัว ความคิดเห็นปวดหัวมากเลยจะโทรไปบอกอาจารย์ยังไงดีว่าว่าเออจะไปบอกอาจารย์ยังไงดีล่ะทีนี้อาจารย์ก็ฟันไปแล้ว อาจารย์ฟันไปแล้ว ฟันธงฟันกระเด็นเลย <laughs> ฟันธงฟันกระเด็นเลยฟันกระเด็นว่าฟันกระเด็นเลยชัดเจนมากเลยบอกว่านายกรัฐมนตรีรอดคดีในวันที่สิบสี่สิงหาคมวสละ เอ่ออาจารย์ อาจารย์ทนายท่านใหญ่ท่านนั้นเนี่ยท่านได้มีการนะคะฟันธงโดยดูจากนะคะมาตรานั้นมาตรานี้มาตรานี้แล้วก็มาตรานั้นท่านเป็นทนายใหญ่ท่านก็เลยเชี่ยวชาญในเรื่องของมาตรากฎหมายต่างๆใช่ไหมคะดร.มัลลิกาไม่เกี่ยวกับมาตราสักอย่างเลยอ่ะ อ้าวก็อาจารย์แกเป็นทนายแกก็ต้องเก่งมาตราไม่ใช่เหรอดร.มัลลิกาไอ้เรื่องมาตราแกก็เก่งอยู่ แต่ว่าแต่ที่กูรู้มากกว่ามาตราได้ค่ะว่าแกไปจับยามสามตาดาวอังคารดาวจันทร์ดาวพฤหัสพฤหัสแทรกพระเสาร์ศุกร์นะคะพระศุกร์เศร้าพระศุกร์พระศุกร์เศร้าพระเสาร์แทรก พระศุกร์เข้าไม่ใช่เหรอดร.มัลลิการะยะหลังพระศุกร์เริ่มจะไม่เข้าแล้วเป็นพระศุกร์อะไรพระศุกร์เศร้า <laughs> เศร้ามอง พระศุกร์เศร้า พระเสาร์ก็เลยแทรก เพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึงสามแยกสามแยกอะไรดร.มัลลิกาสามแยกความมหาอำนาจอ่ะมันก็ช่วงเวลานั้นไม่รู้ว่าพระศุกร์ที่พระศุกร์ที่เศร้าเนี่ยมันจะเข้าหรือยังเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพระพระศุกร์ยังเศร้าอยู่มันไม่เข้าสักทีพระเสาร์มันแทรกปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำให้พระศุกร์กับพระเสาร์ก็จะเถียงกันจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็ไม่รู้แหละว่าวันที่สิบสี่สิงหาคมเนี่ยนายกรัฐมนตรีประเทศนี้ซึ่งคือเศรษฐีทวีไส้ซึ่งเป็นนอมินีใครต่อต่อใครก็ตามแต่แต่ว่าวันนั้นเนี่ยจะใหญ่หรือไม่ใหญ่เนี่ยวันนั้นจะรู้เรื่องแล้วไง นึกออกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะต้องอนุญาตขออนุญาตกราบเรียนเลยนะคะ กราบเรียนว่าไม่น่ารอดนะ <laughs> ดร.มัลลิกาดูจากมาตราต่างๆใช่ไหมว่าเขาน่าไม่น่าจะรอดคือไอ้เรื่องกฎหมายเนี่ยไม่ต้องถามดร.มัลลิกา ทำไมล่ะกูไม่ใช่ทนาย เอ้าดร.มัลลิกาเป็นนักการเมืองเก่าและดร.มัลลิกาอ่านกฎหมายรู้แล้วก็ดูกฎหมายเป็น ทีนี้ไม่ใช่ทนาย ขนาดทนายเนี่ยเขายังไปจับยามสามตาแล้วกูไม่ได้เป็นทนายเนี่ยมึงคิดว่ากูจะต้องยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นดร.มัลลิกาคิดว่ากูก็ว่าไม่รอดอ่ะเออ ทำไมถึงไม่รอดล่ะดร.มัลลิกาพอดีว่าดร.มัลลิกาไปดูสัญญาณ ไปดูสัญญาณอะไรดร.มัลลิกาสัญญาณเห็บ สัญญาณอะไรนะพอดีว่ามีมีเธอสัญญาณเห็บมาสัญญาณเธอเธอเข้าใจไหมว่าผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่สมัยก่อนนะเขาจะเล่ากันเอาไว้ เล่ากันว่าเล่ากันว่าเวลาหมาจะตายเนี่ยเห็บมันจะกระโดดออกก่อนเห็บมันจะไต่ไต่เวลาหมาเวลาหมาป่วยใกล้ตุยอ่ะเวลาหมาสุนัขสุนัขขอขออนุญาตนะคะเวลาสุนัขป่วยใกล้ตุยสุนัขมันจะใช่ไหมมันจะนู่นหนองพองขนอ่ะเออแล้วมันจะแบบว่าเนี่ยไหมอ่านั่นแหละจากนั้นปุ๊บเวลาสุนัขเปื่อย เวลาสุนัขเปื่อยนะ สุนัขเปื่อยไม่ไม่ได้หมายความว่าเส้นเอ็นเปื่อยหรืออะไรนะสุนัขเวลามันเปื่อยอ่ะมันก็จะมีทั้งเส้นเอ็นเปื่อยมันก็จะมีทั้งแผลผู้พองน่องเปื่อยแล้วก็มีทั้งอะไรเปื่อยๆมันจะยุ่ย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 อะไรเงี้ยเวลาสุนัขร่างกายมันจะเปื่อยจะยุ่ยเนี่ย สิ่งแรกเนี่ยเห็บมันจะออกกระโดดออกไปก่อน เห็บมันจะกระโดดออกไปก่อน เพราะฉะนั้นดูสัญญาณจากอะไรสัญญาณจากกรณีที่ ที่เห็บมันกระโดดออกไปเนี่ยแหละไม่รู้เห็บไหนมั่งอะนะ ไม่ได้เกี่ยวกับมาตราไม่ได้ดูสักมาตราเลย ไม่ได้เกี่ยวกับทนงทนายไม่ได้เกี่ยวกับทนายไม่ได้ปรึกษาเลย ไม่ได้เกี่ยวกับดาวอังคารดาวพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกกูก็ไม่ได้ดูไม่ได้เกี่ยวกับการจับยามสามตาไม่ได้ดูเลยไม่ได้เกี่ยวกับวันกงวันเกิดวันกอยอะไรต่างๆไม่ได้เกี่ยวกับวันเกิดวันกอยเลยเกิดวันไหนกูก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นดูจากดูจากเห็บ <laughs> ดูจากเห็บ โอเคนะคะจบไปเรื่องแรกนะคะค่ะโอเค เทคหนึ่ง <laughs> เทคหนึ่งผ่านไปแล้วนะโอเคจ้ะ <laughs> โอเคค่ะหลังจากที่ดร.มัลลิกาพูดเรื่องเห็บเห็บอะไรนะเห็บหมา <laughs> หลังจากนั้นหุ้นจะตกหรือหุ้นจะขึ้นก็ขึ้นอยู่กับวันพรุ่งนี้แล้วนะ ค่ะ ขณะเดียวกันเรื่องที่สองที่จะเล่าอ่ะต่อไปไม่เกี่ยวกับเห็บหมาแล้วนะอ่ะต่อไปที่ฉันจะเล่าจะไม่เกี่ยวกับเห็บหมาแล้ว นะจะเป็นสาระล้วนๆแล้วจะไม่เกี่ยวกับเห็บหมาแล้วนะไม่เกี่ยวกับหมาแล้วก็ไม่เกี่ยวกับเห็บต่อไปจะเป็นสาระล้วนๆอ่ะต่อไปนี้พร้อมนะคะพร้อมนะคะถ้าใครพร้อมเราก็พร้อมไปด้วยกัน <laughs> พร้อมยังคะเรื่องต่อไปที่จะเล่าอ่ะพร้อมใช่ไหมคะค่ะ เรื่องต่อไปที่จะเล่าก็ไม่มีเรื่องอะไรมากนะคะพอดีว่า <laughs> อันนี้เรื่องเห็บหมาจบไปนะอ่ะยังไม่ยังไม่จบอีกเห็บหมาอ่ะยังไม่หัวเราะอะไรล่ะเห็บหมาจบไปแล้วเออ ดร.มัลลิกาทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเข้าวัดเข้าวาเขาจะมีนะคะการจับยามสามตาอะไรมาไม่ใช่โอ้กูไม่ได้เข้าไปฉันไม่ได้ไปเข้าเจ้าทรงผีเออเวลาเขาฉันเข้าวัดเข้าเจ้าเนี่ยฉันไม่ได้ไปเข้าไม่ได้ไปแบบเออฉันไม่ได้ขากเสลกเสกน้ำมนต์ วัดที่ฉันเข้าส่วนใหญ่จะเป็นวัด innovation จะเป็นวัดที่มี human innovation เพราะฉะนั้นจะไปจับยามสามตาไม่ได้หรอก จะจับยามสามตาไม่ได้หรอกนะคะ แล้วหลังจากที่ฟังธรรมะมาเนี่ยดร.มัลลิกาคิดว่ายังไงหลังจากที่ฟังธรรมะมาเนี่ยนะ ดร.มัลลิกาคิดว่าฟังธรรมะมาจนปลอดโปร่งแล้วดร.มัลลิกาก็จับสยามสามตาแล้วก็บวกธรรมะอีกนิดหน่อย ทีนี้คิดว่า คิดว่าอะไรดร.มัลลิกามันถึงเวลาแล้วแหละ มันถึงเวลาถึงเวลาช่วงบ้านเมืองมี innovation และเกิดการเปลี่ยนแปลง อะไรนะบ้านเมืองจะต้องมี innovation และเกิดการ change บ้านเมืองจะเกิดการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนจากอะไรก็เปลี่ยนจากอะไรเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอน <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวกับพระไม่เกี่ยวกับเจ้า ไม่เกี่ยวกับทรงเจ้าเข้าผีที่ไหนเลยไม่เกี่ยวอะไร แล้วดร.มัลลิกากูฟังเข้ามาล้วนๆเลย นะบ้านเมืองจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะบ้านเมืองจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะค่ะอันที่หนึ่งนะคะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะมีสามเหตุการณ์ใหญ่นะคะเหตุการณ์สามเหตุการณ์ใหญ่อันที่หนึ่งนะคะเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับพรรคพวงใดนะคะจะไปทางไหนนะคะจะแบบใดเหตุการณ์พรรคพวงนั้นนะคะจะไปทางไหนแล้วก็จะเกิดเหตุอะไรนั้นมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็จะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอันนี้เรื่องหนึ่งละ เรื่องที่สองเรื่องที่สอง ปรากฏว่าคนที่สูงสูงใหญ่ๆคนที่สูงสูงใหญ่ๆได้เป็นนายกรัฐมนตรีมีการทำนายกันตั้งแต่ก่อนปิดหีบวันที่สิบสี่พฤษภา แล้วทีนี้มีการทำนายอีกว่า อีกว่าคนที่มีความนะคะ รูปร่างไม่ต่างกันเท่าไหร่จะสูงจะใหญ่นี่ไม่แน่ แต่ว่ามีบารมี มีบุญญา นั่นนะจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศนี้ ทีนี้ปุ๊บอันนี้กูก็ไม่รู้เขาว่ากันมาอย่างนี้ ดังนั้นสรุปแล้วก็คือว่าเดือนสิงหาคมจะเห็นหน้าค่าตา ว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยจะเป็นสูงต่ำดำขาวเช่นไร โอเคนะนั่นน่ะเหตุการณ์ที่สอง นั่นก็แปลว่าแปลว่า แปลว่าฟันธงจนฟันหักได้เลย ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอีเรื่องเกี่ยวกับความสูงความใหญ่แน่นอน แล้วเรื่องที่สามเรื่องที่สาม เรื่องที่สามเป็นเรื่องของเทวดา เรื่องเทวดาเรื่องเทวดานั่นแหละ เทวดาไหนอะเทวดานั่นแหละ <laughs> นั่นแหละเทวดานั่นแหละ นะเรื่องที่สามเป็นเรื่องของเทวดา ซึ่งเทวดานั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลง เทวดาจะเกิดให้ฝนฟ้าตกฝนตกขี้หมูไหล <laughs> และปรากฏเทวดาจะพาคนอะไรอะไรไปรวมตัวกัน จากนั้นเทวดาก็จะชิบหาย เพราะฉะนั้นปรากฏว่าการเป็นเทวดาเราต้องให้ฟ้าให้ฝน แต่ปรากฏว่าพอดีประชาชนเอาแมวไปแห่ขอฝนแล้วปรากฏว่าเทวดาก็ยังอยู่ชั้นสิบสี่ ทีนี้ พี่ลีพี่ไลไม่ธรรมดาเทวดานั้นก็ไปรวมตัว ไปรวมตัวไปรวมตัวไม่พอชักภาพโชว์ด้วยถ่ายรูปโชว์ถ่ายรูปโชว์อ่ะโชว์ความอัครมหาเทวดา โชว์ความอัครสุดยอดมหาเทวดา โชว์ความเจ้าป่าเจ้าเขาโชว์ความอัครมหาพลังงานโชว์ไปโชว์มาปรากฏว่า ปรากฏเป็นเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์แปลเปลี่ยนวิปริต เป็นเหตุการณ์แปลเปลี่ยนวิปริต เพราะว่ามันจะคิดเอานะสิเพราะว่ามึงเอาคนอะไรไปกองรวมกันอะ โอเคนะคะ โอเคนะคะเออที่พูดมาทั้งหมดมีใครยังไม่เก็ตอีกไหมคะถ้าเกิดจะพูดชัดกว่านี้กูว่ากูเนี่ยคงเข้าซังเตก่อนนะคะ แต่ที่พูดมานี่ต้องให้แปลอีกใช่ไหมคะอ่า <laughs> ไม่ต้องแปลแล้วเนาะอ๋อทุกคนฉลาดนะล้วนฉลาดใดๆล้วนฉลาดถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน นะทัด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  โอเคนะคะทุกๆคนนะเออดร.มัลลิกานะคะ เดือนเดือนสิงหาคมจะมีเหตุการณ์สามเหตุการณ์ซึ่งทั้งสามเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์ซึ่งนะคะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนะคะเป็นเหตุการณ์ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนะคะไม่เปลี่ยนมากก็เปลี่ยนน้อยไม่เปลี่ยนย่อยก็เปลี่ยนใหญ่ <laughs> นะคะเป็นนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเพราะว่าประเทศชาติต้องมี innovation สำคัญที่สุดก็คือมนุษย์ของเราทุกคนอย่ายึดติดกับอดีตอย่าลวงอารมณ์อย่าหลงกับเงาตัวเอง และขณะเดียวกันมนุษย์ต้องยึดติดอยู่กับปัจจุบันและอย่าเฟื่องฝันกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เพราะฉะนั้นการจะมีอนาคตที่ดีจะมีดาวอังคารจะมีพระศุกร์เศร้าเศร้าพระเสาร์แทรกหรือไม่มันขึ้นอยู่กับว่าปัจจุบันเป็นเช่นไร ดังนั้นจงทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นต้องเป็น human innovation ต้องเป็น Human Innovation มนุษย์ต้องอยู่กับปัจจุบัน มนุษย์ต้องมนุษย์ต้องอยู่กับปัจจุบัน และปัจจุบันต้องเป็นนวัตกรรมที่ทันสมัย ไม่ใช่ไปหลงแต่อดีต อดีตที่ประสบความสำเร็จเมื่อประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้ว ซึ่งมันจะกลับมาหรือไม่กลับมายังลังก็ไม่ทราบ อย่าไปลวงอารมณ์ตัวเอง หลงอยู่กับอดีตเมื่อ สิบเจ็ด ปี สิบแปด ปีที่แล้ว ยี่สิบ ปีที่แล้ว ซึ่งมาลวงอารมณ์ตัวเอง แล้วก็ลวงอารมณ์ลูกตัวเอง แล้วก็ลวงอารมณ์ประชาชนมันไม่ได้ นะ นั่นล่ะ โอเคนะ เพราะฉะนั้นต้องมีความอยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยู่กับปัจจุบันเราจะต้องอยู่กับอะไรดร.มัลลิกา อ่า เวลาอยู่กับปัจจุบัน อันที่หนึ่งปัจจุบันเป็นยังไงล่ะ ปัจจุบันเป็นยุค disruption ยุค disruption เป็นยุคเลยนะ disruption เป็นยุคที่มันค่อนข้างจะต้องยุ่งยากยุ่งเหยิงสักหน่อย เพราะว่ามันจะต้องเปลี่ยนผ่าน โดยที่ค่อนข้างที่จะต้องนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันยุ่งเหยิงอะนะ แล้วมันก็ เอ่อ มียุคเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นมันจะเปลี่ยนแปลงเร็วมาก อย่างเช่นนักข่าวที่ไม่เคยตกงานมึงก็จะตกงานรอบนี้แหละ อย่างเช่นแรงงานที่ไม่เคยตกงานมึงก็จะตกงานรอบนี้แหละ อย่างเช่นโรงงานที่ไม่เคยคิดที่จะปิดมึงจะปิดรอบนี้แหละ อย่างเช่นโรงงานที่ไม่เคยจะเปิดมึงก็จะเปิดรอบนี้แหละ อย่างเช่นโรงงานที่นะคะเลี้ยงดูปูเสือลูกมึงเมียมึงนะคะจนเปลี่ยนเมียไปสามเมียมึงก็ยังเลี้ยงดูปูเสือครอบครัวได้อยู่ ปัจจุบันนี้มึงก็จะไม่สามารถเลี้ยงดูปูเสือ แล้วก็ผ่อนรถผ่อนบ้านได้แล้วนั่นแหละโรงงานปิดนั่นแหละอะไรที่ไม่คิดจะปิดมันจะปิดตอนนี้แหละ ดังนั้นประชาชนและทุกๆคนก็ต้องอยู่กับ innovation ต้องอยู่กับยุคอยู่กับสมัยอย่าไปหลงอดีตนะคะอดีตมันผ่านไปความบรรลัยที่เกิดขึ้นปัจจุบันมันมาจากอดีตเพราะฉะนั้นปัจจุบันคือสิ่งสำคัญที่สุดแปลว่าอนาคตไม่ต้องเพ้อฝันว่ามึงจะได้เป็นนายกหรือไม่เป็นนายกหรือจะเป็นใหญ่หรือไม่เป็นใหญ่ในแผ่นดินหรือไม่เพราะว่าอนาคตยังมาไม่ถึงดังนั้นต้องทำปัจจุบันเพราะปัจจุบันมันจะไปส่งอนาคตเองดังนั้นนะคะมนุษย์ต้องอยู่กับกาลเวลานะคะมนุษย์ต้องอยู่กับกาลเวลาวันนี้เข้าวัดมาก็เลยได้ธรรมะวันนี้เข้าวัดมาไงเจ๊เลยด้านธรรมะธรรมะนั่นก็คือว่าธรรมะนั่นก็คือว่า human innovation มนุษย์ทันกาลเวลาและพวกเราทุกๆคนรวมทั้งดร.มัลลิกาเราจะเป็นมนุษย์ทันกาลเวลาโอเคนะคะทุกๆคนโอเคค่ะจบแล้วผ่านไปนะคะจบแล้วผ่านไปอ่ะต่อไปใครอยากจะฟังเรื่องอะไรอีกคะเชิญค่ะมีใครอยากจะสนใจเรื่องอะไรอีกไหมคะขอเชิญค่ะขออนุญาตกราบเรียนเชิญเลยนะคะขอเรียนเชิญมิตรรักแฟนเพลงค่ะอ่ะต่อไปเป็นช่วงถามตอบค่ะเชิญค่ะเป็นช่วงถามตอบค่ะขอเรียนเชิญเลยค่ะลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนมีคนมาถามบอกลุงตู่อยู่ไหนโอ้ยเนาะลุงตู่เขาจะอยู่ไหนอะเขาก็อยู่ในใจเธอไงปะโท เธอรู้ไหมว่าตั้งแต่เพลงอะไรนะเพลงลุงตู่มันขึ้นมาเป็นไวรัลอ่ะ ปรากฏว่าคนตกใจกันทั้งบางเลยตอนแรกกูก็นึกว่าอ๋อมันก็เป็นเรื่องธรรมดานู่นนี่นั่นต่างๆปรากฏมีคนกลัวจริงๆเว้ย มีคนกลัวจริงๆอ่ะ มีคนกลัวลุงตู่จะกลับมาจริงๆเว้ย <laughs> พอเพลงลุงตู่อ่ะเพลงลุงตู่ดังเป็นไวรัลอ่ะปรากฏมีคนขนหัวลุกอ่ะ บอกว่าขอให้ลุงตู่ไปลาออกจากการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ผ่านการเลือกตั้งครั้งที่แล้วว่าซะละสู ตั้งแต่เกิดมากูกับเพิ่งฮู้เนี่ยล่ะว่ารัฐธรรมนูญมองใด ที่ให้เพิ่นลาออกจากสิ่งที่มันเป็นไปแล้ว <laughs> บ่แม่นนายกรัฐมนตรีเด้ มึงสิไปให้เขาเว้าลาออก เพิ่นบ่แม่นนายกรัฐมนตรีเด้ถ้ามึงเรียกร้องให้คุณหนูตุงติ่งลาออกจากประธานซอฟต์พาวเวอร์อันนี้พ่อเข้าใจได้ ให้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีไส ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอันนี้ก็พอจะเข้าใจได้ บอกให้รัฐมนตรีกระทรวงการคลังลาออกจากการเป็นรัฐมนตรีอันนี้ก็เว้าเว้าหูเรื่องก็พอสิเข้าใจได้ แต่ว่า ท่านองคมนตรี สิลาออกจากตำแหน่งอะหยังบ่ บ่ได้เป็นอะหยังนอกจากเป็นองคมนตรีที่ปรึกษาของพระมหากษัตริย์ เพิ่นเป็นที่ปรึกษาของพระมหากษัตริย์เพิ่นสิไปลาออกจากตำแหน่งใดโว โอ้ยตายแล้วข้างทุ่มเว้าไปเลยนี่เว้าไปเลยนี่อีหน่อยนี่ โอ้ยแม่ใหญ่นี่เว้าไปเลยเว้าไปเลยแม่ใหญ่เนาะอืม อืมเนาะ ว่าไปเลยอีน้อยนี่เนาะอืมอีน้อยนี่เนาะกำกึดบ่มีเนาะ <laughs> ว่าไปเลยเนาะว่าไปเลยอันนี้กินเฮ็ดล้มกินเฮ็ดล้มกินเฮ็ดล้มอันนี้ก้ากินเฮ็ดล้มแก้นก้าว่าไปเลยคือสรุปแล้วเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรี อดีตนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเนอะ เขาเป็นแคนดิเดตจากพรรคการเมืองซึ่งหลังจากที่มีการโหวตนายกรัฐมนตรีเขาไม่ได้ถูกเสนอชื่อไปโหวตเพราะว่าพรรคของเขาเนี่ยได้แค่ สามสิบหกคนแต่ชื่อที่อยู่ในแคนดิเดตนั้นเนี่ยมันพาสมันผ่านไปแล้วพอมันผ่านไปแล้วแปลว่าอะไรผ่านไปแล้วแปลว่า ผ่านไปแล้วแปลว่าอะไรชื่อเนี่ยถูกบรรจุอยู่ในการเลือกตั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งเขาพิจารณาก่อนปิดหีบแล้วเพราะฉะนั้นต่อให้ปิดหีบไปแล้ว ไอ้ไอ้แคนดิเดตนั้นก็ลาออกไม่ได้ ไอ้แคนดิเดตนั้นก็ลาออกไม่ได้ถ้าเกิดลาออกเท่ากับว่าเป็นการหลอกลวงประชาชนเลยจ้ะตีความว่าหลอกลวงประชาชนเลยจ้ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนที่บอกประชาชนบอกว่าพรรคนี้มีแคนดิเดตสองคนคุณหนึ่งคือลุงตู่สองคือลุงพีหนึ่งคือพลเอกประยุทธ์สองคือนายพีรพันธ์ ปรากฏว่าปรากฏว่าพอไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ทีนี้พอเพลงลุงตู่ดัง ปรากฏว่าลาออกจากการเป็นลุงตู่เอ้า เอ้าจังสันละสู มันบ่ได้เจ้า มันบ่ได้เจ้าเพราะถ้าเกิดว่าลุงตู่ลาออกจากการเป็น บุคคลซึ่งอยู่ในตะกร้า ของ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก่อนการเลือกตั้งเท่ากับลุงตู่และพรรคพลังอะไรเนี่ยพรรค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 ลุงตู่กับพรรครวมลุงตู่เนี่ย จะผิดกฎหมายเลือกตั้งทันทีค่ะ แม่เจ๊เป็นฝูงไฮยีน่าอยู่ดีๆเราอย่าพัฒนา อย่าพัฒนาเป็นอะไรคะดร.มัลลิกาเราเป็นฝูงไฮยีน่าเราอย่าพัฒนาเป็นแม่ควาย เราจะเป็นฝูงไฮยีน่าเราก็เป็นฝูงไฮยีน่าก็พอมึงจะพัฒนาตัวเองเป็นแม่ควายทำไมกันโอ้ยมึงจะพัฒนาเป็นควายทำไมกันเราโอ้ยเอาแค่นั้นสิมึงอืมจริงๆเลยกูก็ปวดหัวพวกมึงจริงๆเลยเป็นฝูงไฮยีน่านั่นก็น่าอายจะตายอยู่แล้วนะจะจัดตั้งรัฐบาลก็ไม่ได้จะจัดไหนอะไรก็ไม่ได้จะไปไหนก็ไม่ได้โอ้ยพวกมึงก่อนเนาะ เนาะ อืม ใช่ไหม แล้วใครสอยเพลงลุงตู่ไปแล้วล่ะนี่ฮะเพลงลุงตู่นี่ใครสอยทิ้งไปแล้วนี่ เพลงลุงตู่นี่ใครสอยทิ้งไปแล้ว ฮะโอ้ย มาสั่นผู้สู่
สร้างผลงานมากมายเพื่อคนไทยยิ้มได้ให้ชีวิตเป็นราชพลีคิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ ยังคงคิดถึง ลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่